Revival kit wow. here. Enemy spotted. Enemy hit. Revival kit here. So. Door missing a Enemy spotted. That is แต่ครับคุณเจ้าแมวตานี้จบเดี๋ยวผมเล่นกับคุณตาหนึ่งฮะผมเห็นคุณมารอผมหลายวันแล้วแล้วคุณมาช่วงผมจะเลิกพอดีอมาเดดี๋ดยวจบตอนนี้ผมเล่นกับคุณตาโอเคนะครับได้ครับได้เ<า>ล่นได้อยู่เล่นได้อยู่จริงๆผมไม่ได้ไปรห็หรอกแต่ว่าผมแค่จะไปดูบอลเฉย Using a bandage. Enemy spotted. Enemy spotted. Revival kit here. Weapon here. Using a. Enemy spotted. Mega kill. เอ้าเพื่อนนี่วะเพื่อนนี่วะโทษทีโทษทีไม่ซื้อปืนเลยพี่ไม่ซื้อนะครับปืนที่มีก็ใช้ได้อยู่ครับผม

Wicked sick! Double kill! Godlike! Using a medic pack. The safe zone has been redefined. Using a bandage. what it! Enemy spotted! Why? 둥둥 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 둥 อะไรเพื่อนอะไร ที่ชื่ออะไรครับชื่อโต้ครับกระสุนหมดกระสุนหมดถ้ากระสุนม,มีผมยิงได้อีกนะ ีี่นรู้สึกว่าเข้ามือจัดเลย The been โอ้ยเพื่อนไม่ซื้อเกิดแต่จริงๆเนี่ยไอ้คนเนี่ยไม่ซื้อเกิดแต่ไม่งั้นนะ มันจัดแบอกให้